สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รถเบนซ์ค่ะ หมายเลข04ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บึงกาฬหมายเลข04ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้ร่วมในการประกวดชุดว่ายน้ำของบึงกาฬ
ก็ต้องบอกว่าดีใจค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่บึงกาฬนะคะ แล้วก็ทางมิสแกรนด์เนี่ยได้จัดบนเรือสำราญที่ลำใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็มีผู้ชมที่เยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ก็รู้สึกว่าตัวเองก็ทำออกมาได้ดีค่ะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะในวันนี้
แล้วเป็นไงบ้างในการขาย3 นาที
3 นาทีก็รู้สึกว่าตัวเองขายของดีนะ ไม่ได้อวยใช่ไหมตัวเองขายของดีค่ะ แล้วก็ไม่ได้ท่องจำ keyword อะไรมาเยอะค่ะ ขายตาม feel ขายตาม inner ที่เรารู้สึกว่าของมันดีจริงๆ แล้วก็พูดออกไปตามจากใจของเราอะค่ะ
เราเรียกว่าเรามั่นใจไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ประกวด
มั่นใจมากมั่นใจมาก
final นะ
ว่ายังไงก็มงทองแน่นอน เพราะว่า 4B ก็ค่อนข้างครบค่ะ วันนี้
เมื่อกี้นี่คะแนนเฉียดฉิวเปล่าว่าที่ว่าคะแนนชุดว่ายน้ำอยู่
คะแนนชุดว่ายน้ำใช่ไหมอ๋อ ก็เฉียดฉิวค่ะ เป็นอันดับ2นะคะ ตอนนี้ แต่สติกเกอร์หมดแล้วว่า <laughs> สติกเกอร์หมดแล้ว
ไม่เขา เอาคะแนนโหวตจากที่เป็นในโซเชียลมีเดียหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นผลรวมด้วยค่ะ จากทางกรรมการครึ่งหนึ่งแล้วก็ทางผู้ชมที่อยู่ตรงหน้างานครึ่งหนึ่งค่ะ
ครับแล้วการโหวตของคนทั่วไปมีอะไรยังไงขอคะแนนโหวตเลย
จริงๆแล้วการโหวตทั่วไปตอนนี้ค่ะ เขายังไม่ได้เปิดโหวตค่ะ แต่ว่าเราก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์เชียร์ในตามที่เพจของมิสแกรนด์บึงกาฬได้ค่ะ ใครชอบใครเลขอะไรก็สามารถมาคอมเมนต์เชียร์ได้ค่ะ
ครับก็สุดท้ายนี้ขอคะแนนเลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ final นะ
โอเคก็ กราบขอคะแนนนะคะ จากทางบ้านทุกช่องทางแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ รถเบนซ์ค่ะ 04 ยลรดา วัจนะผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์บึงกาฬปีนี้พร้อม 4B ค่ะ ไม่ตายไม่ขายของเก่ง แล้วก็ performance ก็ถือว่าเลิศเลยนะคะสำหรับตัวเองก็อยากจะฝากทางบ้านนะคะ เป็นกำลังใจให้เบนซ์หน่อยนะคะ กดไลค์กดแชร์เพจค่ะเชียร์04 แล้วก็ฝากทางไลฟ์นะคะ เราจะ on รอบ final แกรนด์ทีวีนะคะ ผ่านทาง YouTube นะคะ เข้ามาเชียร์รถเบนซ์04 ด้วยนะ ให้เบนซ์ได้ถึงมงนะคะ เบนซ์จะไม่ทำให้พ่อพ่อแม่แม่ชาวบึงกาฬผิดหวังนะคะ และจะต่อยอดบึงกาฬนะคะ ให้ไกลที่สุดและให้ดีที่สุดและให้ดังที่สุดสมความตั้งใจและปรารถนาของชาวบึงกาฬแน่นอนค่ะ
ฝากช่องโซเชียลมีเดียของด้วยและ TikTok ทุกอย่างเลย
โอเค โซเชียลมีเดียของรถเบนซ์นะคะ Facebook นะคะ ยลดาวัจนะภาษาอังกฤษค่ะ ตรงตัวเลยนะคะ แล้วก็ช่องทาง TikTok นะคะ @benzy10 ค่ะ แล้วก็ช่องทาง IG นะคะเบนเมอร์ซี่ภาษาอังกฤษนะคะเบนเมอร์ซี่แล้วก็ 9 ค่ะ สามารถติดตามได้ทั้ง 3 แพลตฟอร์มเลยก็ฝากด้วยนะคะ ถือว่าเป็นนางงามหน้าใหม่นะคะ แล้วก็ เป็นนางงามที่พร้อมใช้นะคะ ถึงจะหน้าใหม่แต่ก็พร้อมใช้มากๆค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณครับ